สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องชนิดของคำค่ะ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำนามใช้เรียกตามชื่อนะคะ อ่าคำนามจะมีหน้าตาเป็นยังไง เด็กๆอาจจะเรียนไปเมื่อตอนชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเพิ่มกันอีกค่ะ อ่าเรามาดูความหมายของคำนามกันนะคะ ว่าความหมายของเขาเนี่ยคำนามคืออะไร คำนามหมายถึง คำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ สภาพ อาการ ลักษณะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล และทะเลค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูชนิดของคำนามกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคะ เอาละค่ะ คำนามนะคะ แบ่งออกเป็น ห้า ชนิดค่ะ นั้นได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือสามานยนามค่ะ ชนิดที่สองค่ะ วิสามานยนาม ชนิดที่สาม สมุหนาม ชนิดที่สี่ ลักษณนาม และชนิดที่ห้า อาการนาม ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะสอนเด็กๆในสองชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือชนิดที่หนึ่งนะคะ สามานยนาม หรือเรียกอีกอย่างว่านามสามัญค่ะ และอีกชนิดหนึ่งก็คือ วิสามานยนามค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาดูคำนามชนิดที่หนึ่งกันค่ะ เรื่องสามานยนาม นามสามัญ สามานยนามหรือนามสามัญหมายถึงคำนามทั่วๆไป ใช้เรียกชื่อคนสัตว์ สิ่งของทั่วๆไป โดยที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เด็กๆจำให้ดีๆนะคะว่าสามานยนามเนี่ยนะคะ เขาไม่ชี้เฉพาะเจาะจง อ่า ถึงตรงนี้เด็กๆอาจจะงงนิดนึงนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณครูมีตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะ อ่า ตัวอย่างคำแรกนะคะ คุณครูขึ้นอะไรมาให้คะเด็กๆ ป่า เก่งมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าคุณครูนะคะ ขึ้นรูปป่ามาให้ เป็นยังไงคะ สามานยนาม เขาเป็นยังไงคะ เป็นชื่อกว้างๆ ไม่ระบุนะคะว่าที่นี่เป็นป่าที่ไหนใช่ไหมคะเด็กๆ เราไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขาไม่ได้ระบุชื่อนะคะ ดังนั้นป่าที่ประเทศไทยหรือป่าที่ประเทศลาว เรียกว่าสามานยนามค่ะ เพราะว่าเขาไม่ระบุชื่อป่านะคะ อ่า เรามาดูต่อไปนะคะ คำว่าน้ำตก เห็นไหมคะ คุณครูขึ้นรูปน้ำตกมาให้ อ่า น้ำตกก็ไม่ได้ระบุใช่ไหมคะ ว่าเป็นน้ำตกที่ไหน บอกแค่ชื่อ บอกแค่สถานที่เท่านั้นนะคะ ว่าที่นี่นะคะ ว่ารูปนี้นะคะ เป็นน้ำตกค่ะ ต่อมาค่ะ คุณครูขึ้นคำว่าภูเขาให้เด็กๆนะคะ ภูเขาเห็นไหมคะว่าภูเขาเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ บนโลกเอาใกล้ๆตัวของเราค่ะ แค่ในจังหวัดจันทบุรี ภูเขานะคะ คุณครูก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นภูเขาที่ไหน ไม่ได้เป็น ไม่ได้ระบุว่าเป็นภูเขาที่จังหวัดระยอง ไม่ได้ระบุว่าเป็นภูเขาที่หิมาลัย หรือว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นภูเขาม่านฟ้าวิมานดิน เห็นไหมล่ะคะ ภูเขาเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าสามานยนาม หรือเรียกอีกอย่างว่าไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาคำว่าหมอกค่ะ อ่า เห็นไหมคะเด็กๆ คำว่าหมอกคุณครูก็ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้บอกสถานที่นะคะว่า หมอกที่นี่นะคะ ที่คุณครูขึ้นรูปมาให้นะคะ ว่าเป็นหมอกที่ไหนเห็นไหมล่ะคะ ต่อมาสถานีตำรวจ เห็นไหมคะ สถานีตำรวจภูธร ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ก็ไม่ได้บอก บอกแค่รูปภาพแล้วก็สถานที่มา และที่สุดท้ายค่ะ คน เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าคุณครูก็ไม่ได้ระบุว่า เป็นนางสาว หรือนาย หรือเด็กหญิง หรือเด็กชาย หรือว่าเป็นคนจีน เป็นคนไทย เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็คือสามานยนามนั่นเอง ก็คือไม่ระบุเฉพาะเจาะจง อ่า เป็นยังไงคะ ไม่เฉพาะเจาะจง แล้วก็ไม่ได้บอกนะคะว่าที่ไหนอย่างไร บอกแค่กว้างๆนะคะ กว้างๆอย่างนี้แหละค่ะ เรียกว่าสามานยนามค่ะ ต่อมาเรามาดูคำนามชนิดที่สองเรื่อง วิสามานยนามค่ะ วิสามานยนามหมายถึงอะไรคะเด็กๆ คำนามเฉพาะที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของ คน สัตว์ สิ่งของและสถานที่ โดยเจาะจงว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไร หรือเป็นอะไรนั่นเองค่ะ อ้าวเรามาดูตัวอย่างคำวิสามานยนามกันค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆรู้จักคิวเทโอปาไหมคะ คิวเทโอปานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วิสามานยนามของเรานะคะก็คือการชี้เฉพาะเจาะจง มีแค่สิ่งเดียวบนโลก มีแค่สิ่งเดียวในโลกของเรานะคะ เป็นแค่ที่ที่เดียวบนโลกนะคะ ไม่มีที่อื่นซ้ำค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวในโลกนะคะ ไม่มีใครมาซ้ำค่ะ อย่างเช่นคิวเทโอปาก็มีแค่คนเดียวบนโลกนะคะ มิสเตอร์บีนเด็กๆรู้จักมิสเตอร์บีนไหมคะ มิสเตอร์บีนเห็นไหมคะ เขาก็มีแค่คนเดียวในโลก ถึงแม้ว่าจะมี cover หรือว่าจะมีโคลนนิ่งของมิสเตอร์บีนนะคะ ก็นั่นก็ไม่ใช่ค่ะ มิสเตอร์บีนก็คือคนเดียวบนโลกนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ลุงตู่ค่ะ ลุงตู่หรือว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรานะคะ ก็มีแค่เพียงคนเดียวบนโลกเท่านั้น ต่อมาค่ะเด็กๆรู้จักหรือเปล่า แจ็คแป๊บโฮ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ อยากจะโดน อยากโดนช้อนแกง อ่า เพลงนี้ก็มีเป็นแค่เพลงเดียวบนโลกนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเหมือนแล้วค่ะ และเขาก็ไม่เหมือนใครนะคะสำหรับแจ็คแป๊บโฮของเราค่ะ เอาละค่ะ ตัวอย่างคำวิสามานยนามต่อไปค่ะ เป็นยังไงคะ วิสามานยนามคือคำที่เฉพาะเจาะจงเยี่ยมมากๆเลยค่ะอ่าเด็กๆคุ้นภาพกับภาพนี้ไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหน เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเนินนางพญาจันทบุรีของเรานั่นเองเป็นยังไงคะ เนินนางพญามีที่เดียวบนโลกและในแค่ในประเทศไทยของเราเท่านั้น จังหวัดจันทบุรีของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มีแค่ที่ในประเทศไทยที่เดียวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกเนินนางพญาว่าเป็นการอะไรคะ เป็นคำวิสามานยนามนะคะ เพราะว่าเขานะคะ วิสามานยนามเป็นยังไงคะเด็กๆ วิสามานยนามเป็นการระบุเฉพาะเจาะจงเลย จังหวัดก็คือจังหวัดจันทบุรี ระยอง จันทร์ ตราดอะไรก็ว่าไปนะคะ วิสามานยนามคือการระบุเฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ Oasis Sea World ค่ะ Oasis Sea World นะคะ เด็กๆเคยไปเที่ยวหรือเปล่า คือที่การนะคะ แสดงโลมาให้เราได้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะเด็กๆ อ่ะ Oasis World นะคะ Oasis Sea World ก็มีแค่ที่เดียวในจังหวัดจันทบุรีนะคะ ไม่มีที่อื่นซ้ำแล้วค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดู ตัวอย่างอีกนะคะ คุณครูขึ้นคำว่าน้ำตกคลองเจ้าที่เกาะช้างมาให้ค่ะ เป็นยังไงคะ น้ำตกคลองเจ้าเป็นสถานที่ก็คือมีอยู่แค่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ถ้าอยากจะมาน้ำตกคลองเจ้านะคะ ก็ต้องมาที่เกาะช้างเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะน้ำตกพลิ้วมีปลามากมายว่ายแหวกชุมชุมชุมชุกชุมนะคะ อยากมานะคะสถานที่ค่ะก็ต้องเป็นที่จันทบุรีที่เดียวค่ะ ระยองไม่มีน้ำตกพลิ้วนะคะ หรือว่าอะไรคะเชียงใหม่ไม่มีน้ำตกพลิ้วนะคะ มีแค่ที่จันทบุรีของเราเท่านั้นค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ เรามาสรุปความรู้วันนี้นะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งคำนามมีทั้งหมด ห้า ชนิด ได้แก่ สามานยนาม วิสามานยนาม อาการนาม ลักษณะนาม และสมุหนาม สอง สามานยนาม คือคำนามที่อะไรคะเด็กๆ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ วิสามานยนาม คือคำนามที่อะไรคะเด็กๆ ชี้เฉพาะเจาะจงระบุเลยค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ